ถุงมือซื้อมา 400 กว่าบาทครับ แว่นตา 700 กว่าบาทครับ พวกหมวกก็ซื้อมาตามในกลุ่มเฟซครับ ประมาณ1,000กว่าบาทครับ เสื้อเชิ้ต200-300ครับ กางเกง1,000กว่าบาทครับ รองเท้า Big Red Boot ครับ ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ <laughs> แมส5 บาทครับ
มินิมอลเรียบๆครับ เสื้อสยาม 290 ครับกางเกงสยาม 500 บาทครับ รองเท้า Adidas Superstar 2,000 แหวนของ Daniel 2,000 บาทครับ
เป็นไงบ้างครับ
หอมครับ สดชื่นมากเลยครับ หอมมากครับ
น้องคิดว่าน้ำหอมวินพัทสีฟ้ารีเจนตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 2-3 พันไหมครับ
490 บาท
490อะ
จริงๆ หอมไหมครับ
หอมครับ หอมมาก
ชื่ออะไรครับ
หนูดีค่ะ
มีแฟนแล้วยังเนี่ย
ไม่มีค่ะ เสื้อเพื่อนกระโปรงเพื่อนไม่รู้ราคารองเท้าโฮสเตอร์พันกว่ากระเป๋า YSL 45,000ส่วนที่ญี่ปุ่นกำไร400อันนี้ไม่รู้
ตก